เคนตะต้องทำ
ใช่
เราต้องมี
ใช่
ถึงจะเป็นเคนตะได้
ต้อง
ถ้าหัวเราะแล้วไม่ทำท่าอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เคนตะครับ
ถ้าเห็นเคนตะเดินผ่านประตูแล้วไม่มีปัญหากับประตูแปลว่าไม่ใช่เคนตะแน่นอนครับ
เป็นคนบ้าพลังครับ ก็ทำอะไรเต็มที่ตลอดเวลาครับผม
real เขื่อนนะครับ ถ้าไม่พูดคำว่าจ้าแสดงว่าไม่ใช่แน่นอนครับ
ต้องแต่งตัวเลิศเลิศตลอด
วันหนึ่งคือต้อง happy ร่าเริงรักในตัวเองในการทำงานครับ
ถ้าจะเป็น real ป๊อปปี้นะครับต้องรักรถตัวเองมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจากหัวเกียร์จนถึงล้อแม็กเนี่ยต้องชอบทุกอย่างเลยนะครับ
ถ้าไม่หล่อไม่ใช่ป๊อปปี้แน่นอน
เกิดไม่เสียงนุ่มนวลนะครับ เป็น vocal หลักนะครับไม่ใช่ป๊อปปี้แน่นอนครับ
real จงเบนะครับ ต้องเรียนเก่งตลอดเวลาครับ ถ้าวันไหนโง่ๆเนี่ยไม่ใช่จงเบ
ต้องพูดเหน่อครับ พูดไม่เหน่อไม่ให้จงเบครับ
เป็นคนที่ไม่ขึ้นเครื่องเล่น roller coaster หรือว่าไวกิ้งเนี่ยน่ากลัว
real tomo นะครับ วันหนึ่งจะพูดไม่เกิน 300 คำแน่นอนครับ
ต้องใส่แว่นกันแดดตลอด
สปาจ้า
ถ้าเห็น tomo ใส่เสื้อสีม่วงนะครับหรือว่าสีชมพูคงไม่ใช่ tomo นะครับ เพราะว่า tomo เป็นคนชอบแต่งตัวโทนเข้มๆครับผม
Real.